แต่อันนั้นหละกัปิดเทิมเลกให้โพตี่มาเอาไปอยู่น้แบบตามตัไปจับปาปาเนี่ยมันจะทำเอหปาป้าเดินทางปลอดภัยเลยปาโชคดีไปลองเลยป้าไปหาเงินไปขายข้าไปขายข่า พี่น้องเอ้ยเนาะมาครับไปทรงเฟินพูดนหละเอ่อเก่งชอนนักเขตเนี่ยเดินหาเดินพบจังกลับมาใหม่เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสวัสดีพี่น้องนะเบิร์ตสกูลสุกคนมาครับเอื้ยแล้วก็น้องเนาะไปน้ำกันดีคนเนาะอ่างดุรานน้อยโดยเนาะ อานนี้ก็ถูกกระเป๋ากระเป๋าพี่้องเตรียมตัวเดินทางถูไสน่ะเออแฮตติสแต่นี้ลูกเออมันลงเียนเนาะไอบันทิดอนี่โอ้กระเป๋าปลุงปรังเพ่นี้สบาดีโอตู้เทาสบายดีตู้เทาสบายเลยอาเอา เห้ยังกชอบยังอะไนะมีอยังแนว่าไนี่ยังอ่ะอยยนเดอีม่ใชเอาของเอามาแตีหสเมื่ปินห่านสมวยอ๋ออเอาไเน่ยเพื่อนก่อนเดี๋ยวจขอาเาเึงมาเอาเฮ้ยไห

เงินเมื่อยแล้วสวัสดีเหื่อย่เกเลยือจานกันลูกไหม้จากันเลยนนี่กติก้าหัวบอนี่หอมแกนจุ่มหอมแก้มหลานจุ่ม่งรุดบ่เฮ้ยหอมกนหอมกอนกมหลานกะติกกนน่ารอน้ำาลานเดบ่ไม่ได้หัวเนาะ เมื่อบ้านเมื่อเฮือนเมื่อไงถึงเมื่อยนั่นโอไปหาเงินหรือไปขายเขาจังหวะในคนเข่าเหนื่อยเงยขึ้นนั่นแหละโอ้มึงแน๊จะเอาไปใช้นี่นะเลยเอาไปขายแล้วก็ไปหาเงินต้องลงทุนก่อนดิถ้าแบบมันสิบโมงีเงินลงทุนโอ้ไปขายเขาแล้วก็ไปหาเงินพร้อมโอ้ยเนาะ โมเมนต์จะไปอันนั้นหาเงินธรรมดาต้องขายข้าวก่อนพี่น้องเขารถขาลรางเนาะแล่นี่แหละบ่อยากไปก็ได้ไปพี่น้องเนาะเพราะเป็นไรเนาะความจนนี่แหละพี่น้องเลยเชิญนซ้านกันผู้หลังคากระผุพังเมื่อไหร่เชิญก็เคลือนข้าวปรบุญกันด้เนาะอ่าไปหาเงินก่อนหาเงินมาต่อเติมอ่าได้รถไทยก็รถจักรคันหนึ่งกันอยู่บ้านอยู่เมืองเลยแหละพี่น้องเลย

เห้นี่องใจอืมดเลห็นบ่าเห็นมาลูกอืมอืมน่เห็นบ่เห็นบ่าอืมอืมอืมอมฮอืม่เดี๋ยวไปเอาเอาุ่มใหม่ตู้ถาวกันเด้อมีน่มติดรถมาอยู่แพ็กเดียวหนึ่งนี่เอาใหม่ตู้ถาวกัน ກາເດີມາເດີ້ຊະເປົາຫຍັງນະເຊື້ອຟ້າບໍ່ນິນະເດີ້ເປົານໍໄມ້ນເຮັດມອງດກບອົາປຊຸນາະໂຊືກາອົາອງປຸັງ เออนี่บ่แม่สิมานี่บ่ท่าเดือนเนาะนี่นะเออเออเงิน6ก็มาเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็ไปไปยังซ่ํานีมาจี่ซ่ํานามาสิหลายกว่ารถรถกาจโอ้าก็มาแล้วไอ้ทเอ้ยบ่เิงเนาะแม่ย่านนะบง่อยากไปนอน้มานอนปู่เออ นอนมีตู้วะนอนตู้ถาวะหายปิดนะจจกน้ำม kind of um, okay. ันมึงไม่อยากไปใส่กันอยนุ๊กโอ้โบอกอยู่เหมือนมีมู่อยู่เขานอนหน้าไปเแหละไปไปได้หรอบอ๊ะเพื่อเอาเขาไปตนห้องสีกนะฮะบริษีไปตุนขายไม่ขายที่ยากชงล้อ ขายขายข้าวพี่น้องเงอ่ห้กเป๋าเงินบอเอาเอาบอมีเสาเงินไว้ใส่ไม่ดีปาน้ำหมากนั่นเเะน้ำหมากเนอะเปาเงินไปตู้เออเออ อ้าโทษตมเมื่อนอนนาวด้วยหัวถึงหวถึงตึงตึตึ๊ตึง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 ตึ๊งตึงตึมาพี่่เคยนิ่มไหนเพิ่นมาพี่นะไ่เคยิ่มไหนเพิ่นเปกผถานพี่เนนี้จะลูกละเอ้ยงเอ้ตึงงตึงตึงตึงตเบงเมงมาพี่ให้รถตรงรถอันถ่ายห้างเอาไว้แล้วบไเรียบร้อยเออเย็บเรียบร้อยดีว ใช่รถห้างเหรอเนี่ยอรห้างจั๊มันกะห้างรถไหนมันจะห้างเนี่ยจั๊กไปชะกกอนรถห้างไปปีนี้พอได้จักมันนี่อ่าไปอันปีนี้อะไรจักนี่เนาะจั๊กเนี่ตายวันนี้เปล่าโค้งมั่งเปาโค้งหวั่นอ่าแต่ว่าจากได้ทั้งโค้งทั้งจักเลยเนาะแม่นอ่าเพราะว่ามันเป็นโค้งพ่อเป็นเนาะเขาส่งพ่อได้อ่าได้แต่ไล่แต่จักพี่น้องไปงวดกินนี่อันนี้ก็รถจักห้างมาบุญพี่น้องเลยเนาะ อันนี้คำบดติดกับขี่ไม่ได้เล้วเนาะเป็นรถจักรห้างไอ้ที่ว่าประบุญไทยเปิดไปสอนขี่นัเนี่ยประบุญกับมอเตร์มีเพื่อนรองจอดนี่เนาะก็ได้เอื้อขี่เก็บเรียบร้อยเนาะเก็บเลยเนี่ยมองนอนนองไปพ่อไปล็อกประตูหน้าต่างเข้ือนี ไปว่าหลาไปใช้หลาจไปใช้่นิฮะไปยังแปงเตีบเหิเมื่อเอาเมื่อได้ไหะเงิอเมื่อไงแม่จได้เงินเมื่อไหร่ืมื่อไหรา

อธรรมดาเลยน้องลานกันเลยมีพิเศษกีฬาเลยนะลูกจุกันจุกันจุกันทุกคนอืมเหนืองามป่าวมาป๊ะพี่น้องเลยเนาะใช่ปูขาไปให้กลัวขามาขามาขามไปครับขามายันฉวดกูนะหนิเนาะอืชวย เอาขึ้นจับเจือได้นี่ปิดฝาท้ายได้นี่นะเอาขึ้นเอาฟองกันไว้หายเบิ้ลก่อนหายเบิเ้นแล้วขายเข่าไปต่อทุนจ้างคารืมอืม,อม,อมอได้ลูกมาเรื่อยจะใหีกนะเย่ะมากนะไปเมือง để nó chân áo ngay ngon áo ngon áo nó áo ngon áo ừ áo ngon áo ngon áo ngon Ừ ngon ừ ngon áo ngon áo ngon áo ngon Ừ ngon áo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  Ừ áo ngon áo ngon áo ngon อยู่คนไปก็่นมามาอยู่กบมาเนเต็มนะช่องรถพูนะไปกับนี่เลยมาสับไปได้เรเอาวปลาป้าเม่มยไปหาเงินเม่ไปหาเงินเม่ไป

เออเออจีหน่ามาลานรน้องกันเนแล้วนะลูกแดงแล้วอืมอี่เบ้าคนแล้วอืมไงก็อีกมานประเ็นนกเอียก็เด้อหาเไงกล้วันี่ตอนไงป่ะีน้อีีามใบแล้วอืมมี้องอื

ใช่ทางนี้กัมาเบิ่งดูไ่แลลูกเปิลเออไ่่นี่ลูกแม่บัวกับมาเออเออแล้วรถช่านี่กับแมนี่ยไปปีหนาหาเงินแ่งเมียลูปเลยไปปีหนาไม่แม่บอกอยู่บ่ผมพังทัวแม่บอกงงยืนยิเจ๊แบบยืนยัจรินจเลย เขาเงียนกูมือกูมือเลยแกอันนั้นเลยกับปิดเพิมเลยกับไฮโพตี้มาเอาไปอยู่นะแบบตัจตัวไมีอยู่ออนนี้ตัวฮันน่ปิดนะไปแล้วกับบริเวณหนังสือแล้วปปะปไปเพิ่มกันเ้อะม่บัวมาเอดี๋ยวดูกบุญไปชงไปเมื่อเมื่อเมื่ออยู่น้ำตู้กันปะไปเล่นห้กอนแก อ้าวไมหายดูไมหายอาไมหายอ้มิแต่นี่ยอย่ามนอยู่นแม่เออม่แม่มาอยู่น้องปะไ่ได้สิไปว่าสิไปต้องการว่าไปได้กัม่พราะมุ้งบ่อืมอืมบ่ไปเลยมืดมือแล้ววันนี้มืไมืดอ้วนกัไปไปแล้วกับมาแล้วใครเราลุงบุญพแต่ผมเลยผมเหนียวเลยป่ ไปป่ะไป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 ชงแม่ยูบป่ะใช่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 ใ่ใช่ใช่ใอ่ใช่่ยช่่ใเ uh, okay. okay. like, ่่ช่่่น่่งช่ใช่ใื่ใช่ช่่ใชาใใช่ใช่ใช่่ใช่ใช่ใ่เช่น่ใช่่ใช่่ใช่ใช่ใช่่่่เ เพื่อหาเพื่อยาเห็นอักกี่เป็นตัวไหนก็ไปแมเเพื่อยาอันเดี๋ยวว่าเขาเฝ้าในผมี้ยังเห็นอู้ยี่างไงไปไปไปเออเออเออไปไปไป เต็มไปไปไปหอตัวได้จาบ้านไ,นไ<ป>อ้ิดไอ้ิดไอ้ิดขึ้นมาะละงตเถอะนะไป,ปะไปรู้ปะป้าป้าไปพบเจอกันพุน่นแหละนานพุ่นแหละบ้านนี้ฮะมาหอดวงซีเราบ้านนี้ขายข่าวก่อนโอ้เ,อเข่าวลงขายก่อนเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ฉ<ป>ันผมมีเงินเดินทางเพื่อนว่าต้องขายข่าวก่อนอไปหาเงินกันลงทุนพี่น้องเอ้เนาะ ลงทุนขายเข่ายังดีแล้วยังดีเข่าขายเนาะเอาเอาเฮ้ยได้เทไรสามสอบนี่ได้เทไรน่ะแปดแสนเจ็ดสิบแปดพันโลเทไรเกาโลละเจ็ดพันรยจีบพี่น้องเลยเข่าสามสอบไปอยู่แปดพันไอแปดแสนเนาะ ปลปลาปลลงลงลงอึบอ mm ๊บเออหอดเลยหอดเลยหอดเลยพี่น mm ้องเลยส่งเพันก่อนโอ้ดันเข่าวยู่เข่าวยู่เข่าเนี่ยปลาปลปลงมาลงมา

ฮะเออสเเิห้วเก็บดูงาดป้าม่ลูกนะเี่งินบาทมีเ่านี้อ่ใจอยู่ทางนี้ในอยู่ระบาดอไม่เก็บอันนั่นกระยาเออมีเงินบาทที่ บ่มีได้เอะกับ่มีได้น่อันะเกี่ยวกัประเบนี่ก็เยอืออ้าวสมทบน้ำสองรบาทอ้าวบ่มีเงินบ่มีเงินบาทมีแต่เงินกีหมเพ่นกบเาัเ็บ้าเดียว่อมันบ่มีเลค่ะบ่ได้เลากัเนี่ด้อออ ไปยัดไปชานีาน่เอ้เออาไปชงไปชงเดี๋ยวไปชงไปชงคารดเมย์ปเไปไปไปรถจอดอยู่นี่บุลนได้น่ไปเดี๋ยวพอไปจอดอยู่พุ่นถาดเด้ออ่าอ่าเป็นยูไปให้ด้วโอย mọi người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  Ừ, người mọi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  Ừ. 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 người Ừ. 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 người Ừ. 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 người Ừ. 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 mọi người Ừ. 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 เวชิเฮ่ดิชิเฮชิเฮเลานะอืมปะปะปะออเลตุ๊กตาหน้ยบ่ปะปะปอทางนั้นแหละไลยเนอะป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 ะเดินทางปลอดภัยอ่าปะไปนอนเลยปะเดินทางเอากับมันี้ปะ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 ปน้องนะสนับคลิปนี้ก็ ลาก่อนพี่น้องเลยมาทรงอ่าเอื้อยน้องเนาะทรงเอื้อยแล้วก็เน้ะงลานเนาะสำหรับเรื่องขอบคุณขอบคุณเวรพี่น้องเอฟซีด้อที่เขามาติดตามนะครับชมพี่น้องเลยเจอกันคลิปหน้าอีคลิปเก่าก็เดิมตัวปะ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 พี่น้องเนาะไปลาเด้อเราพี่น้องเนาะไปสบายเด้อพี่น้องเนาะไป